สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของตัว PID Control นะครับ ซึ่งโจทย์ของเรานะครับมีอยู่ว่า เราต้องการที่จะควบคุมนะครับตัวของ Pressure ที่อยู่ในท่อนะครับ โดย Pressure ของเรานะครับค่า Max สุดของมันก็คือ 100 บาร์นะครับ แล้วก็ค่า Min ก็คือ 0 บาร์นะครับ ซึ่งค่า Set Point นะครับค่า set point หรือค่าที่เราต้องการเนี่ยที่จะให้แรงดันเนี่ยรักษาไว้ก็คืออยู่ที่ 40 บาร์นะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการที่ผมทำก็คือเป็นการ simulate ระบบนะครับ ซึ่งถ้าดูอุปกรณ์นะครับ ทางด้านตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีตัวของ PLC นะครับ เป็นตัวประมวลผลนะครับ จากนั้นก็จะมีตัวของ Generator 0 ถึง 20 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้นะครับ0ถึง20 มิลลิแอม นะครับ เป็นตัวเซนเซอร์แล้วกันนะครับ ตัวนี้เซนเซอร์ pressure นะครับ ตัวนี้ผมสมมุติให้เป็น ค่าตั้งแต่ 4 ถึง 20 มิลลิแอมนะครับ จะมีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 100 บาร์นะครับ ส่วนฝั่ง output ของ PLC ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ไปสั่งขับ ปั๊มนะครับ ซึ่งไปต่อกับตัวอินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการเซตค่านะครับ concept คร่าวๆก็คือ เมื่อผมตั้ง set point นะครับ สมมุติตอนนี้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 40 นะครับ set point ของผมก็คือ 40 บาร์ ผมต้องการที่จะรักษาตัวของ pressure ในท่อนะครับ ไม่ได้ 40 บาร์ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นค่าเซนเซอร์ณตอนนี้นะครับ ที่มันอ่านได้ก็คือ 49 จุดประมาณจุด6.7 บาร์นะครับ แสดงว่า ค่า pressure ของผมตอนนี้เนี่ย มันมีค่าสูงกว่าค่า set point นะครับ เพราะนั้น output ของผมเนี่ยที่จะไปจ่ายให้กับตัวของอินเวอร์เตอร์เนี่ยครับ มันก็จะต้องต่ำลงมาด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าค่า output ของผมตัวนี้ผมตั้งค่า min อยู่ที่ 20% นะครับ ถ้าสมมติผมปรับบอกว่าเป็น 0%แล้วกันนะครับ 0% ของมันก็คือ มันจะไม่จ่าย output ออกเลยนะครับ ส่วนค่า max ของมันนะครับ ผมบอกว่าผมจะ จำกัดไปที่ 90% นะครับ แสดงว่า ค่าอนาล็อกนะครับ ที่ไปจ่ายให้กับตัวอินเวอร์เตอร์ของผมเนี่ย ก็มีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 10 โวลต์นะครับ 0 ถึง 10 โวลต์ ซึ่ง output ในโปรแกรม PLC เนี่ยผมแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 0% ก็คือ 0 โวลต์นะครับ ถ้า 100% ก็คือ 10 โวลต์นะครับ ตามนี้ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นค่า KP กับค่า KI นะครับ ก็คือค่า KP ก็คือค่าคงที่ที่เราต้องการเซตนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้ระบบของเราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นไวขึ้น เราก็ต้องมาปรับค่าตรงนี้เอานะครับ ปรับค่าเป็น 1 เป็น 2 ตัวนี้นะครับ หรือใส่จุดก็ได้นะครับ ส่วนค่า KI ก็คือ ค่า KP ก็คือการเปลี่ยนแปลงของปั๊มนะครับ ให้มันทำงาน ไวขึ้นนะครับ ส่วนค่า KI ก็คือให้มันพยายามที่จะ เข้าใกล้ค่า set point ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะให้มันเข้าใกล้ ไวๆ เราก็ต้องเพิ่มค่า KI ตัวนี้นะครับ มันก็จะค่อยๆ ปรับค่าขึ้นไป ที่ตำแหน่ง set point ของเราตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือค่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับโดยใช้ตัวของ generator ตัวนี้เปรียบเสมือนเซนเซอร์นะครับ ผมลองดูนะครับ สมมุติว่า set point ของเราก็คือ 40 นะครับ ดูตรงนี้ไว้นะครับ ดูค่าตัวนี้ไว้นะครับ พอผมหมุนตัวนี้นะครับณตอนนี้ ผมเพิ่มมันนะครับ ถ้าเพิ่มมันเนี่ยแน่นอนนะครับ ค่า output ของเราเห็นไหมครับ ไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่า pressure ของเราเนี่ยมันสูงกว่าค่า set point อยู่นะครับ มันจะออกก็ต่อเมื่อ ค่า pressure ของเราเนี่ยต่ำกว่า set point นะครับลองดูนะครับ ทีนี้ผมลองปรับ นะครับ ปรับ pressure ของมันนะครับ ปรับเซนเซอร์นะครับ หลอกเซนเซอร์มัน ต่ำกว่า 40 นะครับ พอผมเริ่มต่ำกว่า 40 เห็นไหมครับ output ของเราออกแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ระบบของเราเนี่ยหรือ pressure เนี่ยมันไม่เท่ากับ set point สักทีนะครับ มันต่ำกว่า มันก็เลยพยายามปรับตัวของ อินเวอร์เตอร์นะครับ พยายามจ่ายขึ้นไป จ่ายหลอกเข้าไปอีกนะครับ จ่ายเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ สมมุติว่ามันต่ำมากๆนะครับ มันก็จะเพิ่มไวขึ้นเห็นไหมครับ ถ้ามันต่ำน้อยลงนะครับ สมมุติถ้ามันต่ำน้อยลงเห็นไหมมันก็จะเพิ่มน้อยลงนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันได้แล้วล่ะ มันได้ 40 นะครับ พอมันได้ 40 ปุ๊บ ตัวของ โวลต์ตัวนี้นะครับ มันก็จะปรับลดลงนะครับ output ของเราเนี่ยที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะปรับลดลงด้วยนะครับ ถ้ามัน มากขึ้นไปอีกนะครับ มันก็จะปรับลงมาเร็ว เห็นไหมครับ นี่คือหลักการ control ของ PID นะครับ อันนี้ผมรักษาไว้นะครับ สมมุติว่าระบบเรามีการใช้งานนะครับ มันก็จะแกว่งอยู่แบบนี้นะครับ มันก็จะแกว่งอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าระบบของเราเนี่ยเราใช้งาน น้อยนะครับ ถ้าใช้งานน้อยมันจะแกว่งช้าหน่อยนะครับ ระบบนะครับ หรือคงที่นะครับ แกว่งหรือคงที่นะครับ แต่ถ้าเกิดระบบของเราโดนใช้เยอะนะครับ ถ้าโดนใช้เยอะ pressure ก็จะต่ำเยอะถูกไหมครับ ระบบ output หรือตัว inverter ของเราก็จะเร่งนะครับ เร่งตัวนี้นะครับ ให้มันทำงาน เร็วขึ้นนะครับ เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งค่า max ของเราเห็นไหมครับ เราตั้งไว้ที่ 90 นะครับ ถ้าสมมติเราตั้งไว้ที่ 100 เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ 100%นะครับ มันก็จะ max ที่ 100%เห็นไหมครับ หรือ 10 โวลต์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็คือตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับได้ แต่ถ้าสมมติว่า เราปรับเต็มที่แล้วนะครับ 100%แต่ว่า pressure ของเราเนี่ย ยังไม่ถึงสักทีนะครับ ก็แสดงว่าตัว output ของเราหรือตัวมอเตอร์ของเราอ่ะ มันไม่ได้กับระบบนะครับ มันจ่ายน้ำอ่ะ จ่ายแรงดันให้ไม่พอนะครับ เราก็อาจจะต้องเพิ่มปั๊มนะครับ ถ้าเป็นเคสแบบนี้นะครับ แต่ถ้าระบบเราพอก็ไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องเพิ่มนะครับ สมมติว่ามันได้ set point แล้วนะครับ ก็คือ 40 นะครับ พอได้ 40 ปุ๊บนะครับ ดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆลดนะครับ ตัวของ volume ตรงนี้ลงมานะครับ เห็นไหมครับปึ๊บนะครับ ดูนะครับปึ๊บนะครับ40 39นะครับ ครับ ตัวนี้มันจ่ายออกไปที่กี่โวลต์ครับ5โวลต์นะครับ6โวลต์นะครับ จ่ายให้อินเวอร์เตอร์นะครับ4โวลต์นะครับ ครับ39ก็เลี้ยงอยู่แบบนี้นะครับ สมมุติถ้าผมเปลี่ยน set point บ้างล่ะนะครับ เปลี่ยน set point สมมุติผมตั้งไว้ที่50แล้วกันนะครับ50บาร์นะครับ50บาร์ปุ๊บเห็นไหมครับ pressure ของเราต่ำใช่ไหมมันพยายามอัดนะครับ พยายามจ่ายโวลต์ให้กับตัวอินเวอร์เตอร์ให้เต็ม speed นะครับ บอกว่ามันจ่ายเต็มที่แล้วนะครับ สมมุติระบบมันขึ้นไปจนถึง50นะครับปึ๊บนะครับ51แล้ว52แล้ว53 54นะครับ ปึ๊บนะครับ ก็จะขึ้นไปใหม่นะครับปึ๊บนะครับ47นะครับ19นะครับ50นะครับก็จะรักษาอย่างนี้ไว้นะครับ ตัว output ของเรานะครับ ครับทีนี้เรามาดูกราฟกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ เส้นสีแดงก็คือเป็นค่า max นะครับ แล้วก็ค่า min ก็คือ0นะครับทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับจะเป็นค่า pressure นะครับ ส่วนเส้นสีดำนะครับก็คือเป็นค่า set point ของเรานั่นเองนะครับ ปกตินะครับถ้าเกิด ระบบมันมีความเสถียรนะครับค่า set point กับค่า pressure ของเรานะจะต้องอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ มันจะต้องรักษาระดับ นะครับสมมุติว่า เราเปิดใช้น้ำเยอะใช่ไหมครับพอเปิดใช้น้ำเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยตัว pressure มันจะ drop ลงมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือตัว PID ของเราก็จะพยายามรักษานะครับรักษาแรงดันตรงนี้ไว้โดยการ เพิ่ม output นะครับหรือเพิ่มโวลต์นั่นเองเพื่อจ่ายให้กับตัวของ อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะไปจ่ายให้กับตัวมอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นตัว simulation นะครับให้เราเห็นภาพคร่าวๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานกับระบบจริงๆนะครับ ซึ่งระบบจริงๆเราก็แค่ต่อ ตัวของ ฝั่ง Input ตัวนี้นะครับ ที่เป็นย่านกระแสนะครับ420นะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้ส่วน สีแดงตัวนี้นะครับสายสีแดงตัวนี้ก็คือเป็น Analog Output 0 ถึง 10 โวลต์นะครับที่ผมใช้ตอนนี้นะครับตัวนี้เราก็จะไปต่อเข้ากับตัวของอินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อไปขับปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับคอนเซ็ปต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เนี่ย back กลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ครับ นี่ก็เป็น10โวลต์นะครับเห็นไหมครับ10โวลต์นะครับ ครับแล้วก็ค่อยๆ เดี๋ยวมันจะค่อยๆลดลงมานะครับ ถ้ามันห่างเยอะนะครับถ้ามันห่างเยอะ มันก็จะเป็นไงครับ ลดลงมา เร็วเห็นไหมครับ ถ้ามันห่างน้อยนะครับ ถ้าต่ำปุ๊บมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเราอยากให้ตัวค่าตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นไวๆนะครับเราก็ต้องมาปรับค่า KI ตัวนี้นะครับหรือ KP นะครับตัวนี้ก็คือเหมือนเราจูนนะครับเหมือนเราจูนระบบนะครับ ผมตั้งไว้1เลยนะครับ มันก็จะไวขึ้นนะครับ มันก็จะปรับค่าของเราได้ไวขึ้นนะครับ ตามนี้นะครับปึ๊บนะครับ ค่าของเรามันจะไวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ พอค่าปรับไวขึ้นมันก็จะแกว่งนะครับแกว่งไวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องมาคอยจูนระบบของเรานะครับให้มันโอเคก่อนนะครับแล้วก็ fix ค่าไว้นะครับ fix ค่าไว้ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ PID นะครับ ครับโอเคนะครับ ครับ ครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวอนาล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นใช้แบตเตอรี่นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายไฟ เลี้ยงให้มันนะครับเราแค่ชาร์จ เฉยๆนะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ